สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้นะครับเอสมีเวลานะครับ ก็เลย มา พูดคุยกันถึงเรื่อง ลาวพัฒนานะครับซึ่งออกผลวันที่แปดนะครับออกผลพรุ่งนี้นะครับวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ อ่า เอสไม่รู้นะครับว่ารอบนี้จะมาหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันเข้ามา หลายรอบแล้วนะครับแต่ยังไงก็ ขอให้มานะครับสมาชิกครับ ก็เลขมีเข้าไม่หลุดนะครับสมาชิก ก็ จัดไปตามดวงนะครับสมาชิกนะครับ อ้าวรอบนี้นะครับ มาดูเลขไหลของ ลาวพัฒนาก่อนนะครับสมาชิกเลขไหลนะครับ เลขไหลของลาวพัฒนานะครับ อีกอีกอีก เก้าครับ หนึ่งครับสมาชิก ห้าครับ ศูนย์ครับสมาชิก แปดครับ สองครับ เจ็ด นะครับเลขไหลนะครับเลขไหลนะครับเลขไหลก็คือเป็นเลขที่ ออกบ่อยนะครับเป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับ รอบนี้นะครับมาลุ้นนะครับว่า มาลุ้นนะครับว่าอ่า แปด นะครับมาลุ้นนะครับว่า แปดกับเก้าเนี่ยครับ จะกลับมาทวงบัลลังก์ได้หรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน จะกลับมาทวงบัลลังก์ได้ไหมนะครับก็มาลุ้นกันนะครับ ครับ ครับ อ่าทางเดินของเลขนะครับก็รอบนี้นะครับ เอส ให้ไปที่แปดนะครับสมาชิกครับ ถ้าแปดมานะครับแปดมีโอกาสคู่กับตัวไหนได้บ้างนะครับศูนย์แปดสมาชิก นี่เดี๋ยวครับ หนึ่งแปดครับ นี่สองแปด สองแปดครับ แปดสี่สมาชิก แปดห้า และก็หกแปดครับ อ่า ให้ไปหกคู่นะครับสมาชิก อ่า ผลรอบที่แล้วนะครับก็คือศูนย์ หกห้านะครับ สองตัวก็คือห้าศูนย์นะครับ รอบที่แล้วเอสฟันห้าไปนะครับปรากฏว่าห้ามาเด้งบนล่างนะครับแล้วก็ เจาะไปด้วยนะครับรอบที่แล้วเจาะห้าศูนย์ให้ด้วยนะครับ สายด่วนเป็นศูนย์ด้วยนะครับศูนย์ห้าจุดศูนย์ห้าด้วยนะครับสายด่วนนะครับรอบนี้ก็มีนะครับมีสายด่วนนะครับก็รอชมกันประมาณทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งนะครับเป็นสายด่วน นะครับ อ่ารอบนี้นะครับ เอสคิดว่านะครับหกนะครับ ห้านะครับ มีโอกาสไหลมานะครับ มีโอกาสไหลมานะครับในมารอบนี้นะครับมีโอกาสไหลมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ แอดก็ขอ เน้นไปที่ ตัวนี้นะครับแปดห้าหรือก็หกแปดกับสมาชิก นะครับถ้าสมาชิกมีเลขดินนะครับมีเลขดินนะครับ สามารถเอามา ชนกับตัวนี้ได้นะครับหกกับห้านะครับสมาชิก เรียกว่ามีโอกาสกลับมาสูงมากเลยนะครับ นะครับ ก็ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากสมาชิกกด หัวใจนะครับและกดกดแชร์นะครับกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีนะครับโชคดี ครับ ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปของ อ่ารัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยว เอสจะมาจับรัฐบาลไทยให้ นะครับเป็นเลขมงคลกับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ ครับผมขอบคุณครับสมาชิกที่ยังรับชมกันอยู่นะครับขอบคุณครับ